สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีไปยังลูกๆชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับ ลูกๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพี่ออนนะคะ ในประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในส่วนของเดือนนี้นะคะ ลูกๆหลายๆคนก็อาจจะทราบกันแล้วนะคะว่าใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ ลูกๆก็ต้องหาของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ ง่ายๆเลยไม่ต้องหาจากที่ไหนนะคะ หาจากตัวของเราเองเลยก็คือการตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีเท่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ คิดว่าเป็นของขวัญชิ้นโตให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นคาบนี้หรือคาบต่อไปนะคะ หรือว่าวิชาไหนก็ตามนะคะ ลูกๆต้องมีความตั้งใจในการเรียนมากขึ้นนะคะ พยายามเข้าเรียนให้พร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ดูคลิปชมคลิปของคุณครูให้จบนะคะ หมั่นเก็บความรู้ที่ได้จากในสื่อที่คุณครูได้พูดไปนะคะ เก็บเกี่ยวให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วนำมาทำแบบฝึกหัดนำมาสรุปใส่สมุดก็ได้นะคะ ว่าในคลิปนี้คุณครูอธิบายเรื่องอะไรไปบ้างนะคะ คุณครูได้พูดในเรื่องอะไรไปบ้างนะคะ หรือลูกๆคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะ ในส่วนของลูกๆป .4 ที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็เห็นแล้วว่าลูกๆมีความตั้งใจนะคะ บางคนก็อาจจะทำการบ้านไม่ทันบ้างนะคะ เคลียร์งานไม่เสร็จนะคะ เนื่องด้วยเรียนไม่ทันนะคะ ไม่ได้เข้าเรียนพร้อมเพื่อนไม่เป็นไรนะคะ ลูกๆต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ แล้วทีนี้นะคะในส่วนของลูกๆป .4 ที่ผ่านมาเมื่อวานคุณครูได้สอนนะคะ เมื่อวานกับวันอังคารนะคะ วันอังคารกับวันพุธที่ผ่านมานะคะ คุณครูได้สอนนะคะ ในส่วนของวรรณคดีและวรรณกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูสอนเกี่ยวกับอะไรไปแล้วบ้างคะ คุณครูสอนในเรื่องของคุณค่าทางวรรณคดีและวรรณกรรมใช่ไหมคะว่าคุณค่าของแต่วรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง แต่ละคุณค่าแต่ละด้านเนี่ยนะคะ มีคุณค่าแบบไหนนะคะ แล้วก็มี ประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง คุณครูก็ได้อธิบายแล้วก็แนะนำลูกๆไปแล้วด้วยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะวรรณคดีสนุกแล้วก็น่าเรียนรู้มากๆนะคะ ทีนี้เมื่อวานครูได้ต่อนะคะ ได้ต่อให้ลูกๆได้เรียนในส่วนของ อะไรแล้วคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1ใช่ไหมคะเรื่องเงาะป่าใช่ไหมคะลูกๆคงจะได้รับทราบในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวชี้วัด สาระสำคัญแล้วก็แผนผังนะคะแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะไปแล้วคุณครูก็หวังว่าลูกๆคงจะมีความเข้าใจไปบางส่วนนะคะส่วนวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยลูกๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะลูกๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมสีส้มนะคะ ของชั้นป .4 ลูกๆหยิบมาแล้วนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมเตรียมสมุดปากกานะคะหรือว่าลูกๆจะจดตามคุณครูไปเลยก็ได้นะคะสรุปความรู้นะคะได้กับตัวของเราเองทั้งนั้นนะคะถ้าลูกๆยิ่งใฝ่เรียนใฝ่รู้เท่าไหร่ลูกๆก็จะได้มีความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้เมื่อวานนะคะคุณครูได้อธิบายในส่วนของอะไรแล้วคะ ในส่วนของ ที่มานะคะพระราชประวัติของผู้แต่งนะคะบทนำเรื่องไปแล้วด้วยวันนี้นะคะคุณครูอธิบายอีกนิดนึงในส่วนของบทละครเรื่องเงาะป่านะคะบทละครเรื่องเงาะป่านะคะจะเป็นกลอนบทละครตลอดเรื่องเลยนะคะจะมี การใช้บทละครนะคะไม่มีการสอดแทรกในส่วนของ บทร้อยแก้วไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็มี การคัดนะคะคัดเฉพาะบางตอนมานะคะที่สำคัญสำคัญนะคะก็คือตอนชมป่านะคะ ตอนพิธีแต่งงานตอนโศกนาฏกรรมนะคะนี่คือ3ตอนที่คัดมาให้ลูกๆได้เรียนกันนะคะในตอนชมป่านะคะก็จะแสดงให้เห็นถึง ความไพเราะนะคะในการชมธรรมชาติรวมทั้งความงามของดอกไม้หรือว่าพันไม้ต่างๆต้นไม้ต่างๆในป่านะคะส่วนตอนพิธีแต่งงานนะคะคุณครูก็จะอธิบายในการ แสดงให้เห็นถึงถ้อยคำภาษาที่อ่านแล้วเกิดความสนุกสนานคึกคักนะคะได้รับรู้ถึงธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมต่างๆตลอดจนถึงความเชื่อในเรื่องนะคะแล้วของพวก เงาะป่าหรือว่าชนเผ่ามะนินั่นเองนะคะต่อไปก็คือตอนที่3นะคะก็คือตอนโศกนาฏกรรมนี่เองนะคะตอนนี้ก็จะก่อให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจสะเทือนใจนะคะในชะตากรรมของตัวละครทั้ง3ตัวนะคะที่จบชีวิตลงนะคะด้วยรักสามเศร้านะคะ แล้วก็จะสื่อให้เห็นถึงข้อคิดนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆที่สามารถนำมาใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็วรรณคดีเรื่องนี้นะคะยังสื่อให้เห็นนะคะถึงความเท่าเทียมกันนะคะในส่วนของ เผ่าพันธุ์เงาะป่าหรือว่าชนเผ่ามานินะคะหรือว่าอ่านว่ามีความสำคัญนะคะมีความรู้สึกนึกคิดที่เหมือนกันกับมนุษย์ คนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะคนในเมืองหรือว่าคนเหมือนกับพวกเรานี่แหละนะคะมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันนะคะถึงแม้เขาจะไม่ได้รับการศึกษา หรือว่าได้อยู่แต่ในป่าไม่ได้ออกมาอยู่ในโลกกว้างเหมือนเราแบบนี้นะคะแต่เขาก็มีความรู้สึกนะคะรู้สึกรักรู้สึกเกลียดรู้สึกเศร้านะคะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับพวกเราเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็มีความเท่าเทียมความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูสรุปให้เห็นถึงแต่ละตอนไปแล้วนะคะลูกๆเปิดหนังสือไปหน้าที่9กันต่อนะคะหน้าที่9นะคะหน้านี้ที่คุณครูฉายให้ดูนะคะหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของบทละครเรื่องเงาะป่าตอนชมป่านั่นเองนะคะเดี๋ยวลูกๆนะคะมาฟังคุณครูอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะเขาบอกว่า ไม้ไผ่ทำอุบายเล่าเรื่องให้ลำหับฟังว่าเห็นดอกไม้บานเต็มป่าเพื่อให้นางได้ไปพบกับสมพลาลำหับจึงชวนไม้ไผ่ไปเที่ยวป่าในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยตั้งใจว่าจะไปขูดหัวมันเป็นอาหารด้วยนะคะตอนนี้นะคะไม้ไผ่ซึ่งเป็นน้องชายของใครคะเมื่อวานครูอธิบายไปแล้ว ไม้ไผ่เป็นน้องชายของนางลำหับซึ่งเป็นตัวละครเอกหรือว่าเป็นนางเอกในเรื่องนะคะ ไม้ไผ่เนี่ยนะคะเป็นพ่อสื่อของสมพลาซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องเหมือนกันนะคะเป็นพ่อสื่อ ให้กับสมพลา ไม้ไผ่ได้ออกกลอุบายว่า เขาได้ไปเห็นดอกไม้บานเต็มป่าเลยนะคะจึงอยากจะให้นางเนี่ยนะคะไป เก็บดอกไม้มาเกี่ยวหูบ้างทำเป็นกำไลบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ โดย นางลำหับก็ดีใจแล้วก็ชวนไม้ไผ่ไปเที่ยวในป่าในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยตั้งใจว่าจะไปขุดมันเพื่อที่จะนำมาทำเป็นอาหารด้วยนะคะโดยมีกลอนนะคะเป็น บทละครนะคะสร้อยสนตัดนะคะโดยมีเนื้อความที่ว่า เมื่อนั้น นวลนางลำหับพิสมัย ครั้นรุ่งรางสว่างแสงอโนไทย สามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกล่ำกำไลสายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ล้วนลายย้อมเหน็บประดับรับมวย อันนี้ก็เป็นนะคะเป็นการนะคะในภาพนะคะเป็นการนำเสนอวรรณคดีด้วยภาพการ์ตูนนะคะมีสีสันที่สวยงามนะคะทำให้น่าอ่านนะคะมีสีสันสดใสน่าอ่านนะคะทุกลายเส้นของภาพนะคะช่วยเล่าเรื่องแล้วก็ช่วยถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครจึงทำให้ผู้เรียนนะคะหรือลูกๆเนี่ยนะคะได้อ่านวรรณคดีอย่างเข้าใจแล้วก็มีความสนุกสนานวรรณคดีทุกเรื่องจะตรงกับวิถีชีวิตนะคะจะตรงกับวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของคนในสมัยโบราณหรือว่าคนในชนเผ่าต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการนำเสนอของภาพนางลำหับนะคะเห็นไหมคะการวาดภาพนะคะการระบายสีนะคะเป็นภาพการ์ตูนนะคะมีตาโตมีดอกไม้เห็นไหมคะลูกๆซูมดูนะคะมีดอกไม้มีตาโตมีกำไลนะคะเป็นดอกชบานะคะมี ผมที่หยิกนะคะหยักโศกนะคะมีผ้า โจงกระเบนนะคะมีผ้ามีเสื้อเป็นผ้าหน้าคลุมหน้าอกนิดเล็กน้อยนะคะเห็นไหมคะ น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ในเนื้อความที่คุณครูอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการกล่าวถึงนางลำหับนะคะพิสมัยก็คือ คำว่าพิสมัยหมายถึงอะไรคะหมายถึงความสวยว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้ที่มีความสวยนะคะสวยในแบบของเงาะป่านะคะ พอครั้นที่จะรุ่งเช้านะคะก็มีแสงจากดวงอาทิตย์นะคะแสงอโนไทยก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ มีแสงจากดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมานะคะนาง ลำหับก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปป่านะคะไปในป่ากับไม้ไผ่ซึ่งเป็นน้องชายนะคะ แล้วก็มีการสวมอะไรคะในรูปมีการสวม กำไลใช่ไหมคะมีการสวม สร้อยข้อมือนะคะมีตุ้มหูนะคะ มีตุ้มหูมีหวีนะคะมีการถือหวีด้วยแล้วก็ มี หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อมก็คือมีหวีเห็นไหมคะหวีอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะคะแล้วก็ มีลวดลายนะคะประดับแบบรับมวยก็คือมีลวดลายต่างๆเห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นการอธิบายนะคะการบรรยายพรรณนาถึงการแต่งตัวของนางลำหับที่กำลังจะเดินทางออกไปหาของป่านะคะ ต่อไปค่ะบทต่อไปนะคะก็บอกว่า แล้วจับจองคล้องไหล่ไว้เบื้องหลังไม่ รุงรังเข้าทีดูดีสวยชวนไม้ไผ่ลีลาศ ลีลาศตนาดนวย รื่นรวยเข้าในดงพงคีนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะในการอธิบายในรูปแบบของร่ายนะคะเป็นร่ายยะร่ายนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายถึงร่ายยาวนะคะ เป็นในส่วนของฉันทลักษณ์ร่ายนะคะเป็นบทละคร จะอธิบายให้เห็นถึงอะไรคะในรูปภาพ อธิบายให้เห็นถึงความ ยังไงคะ ตอนนั้นนางลำหับได้เดินนะคะในรูปนะคะนางลำหับเดินไปกับไม้ไผ่นะคะแล้วก็ มีการ คล้อง ในไม้ไผ่เนี่ยนะคะได้มีการเห็นไหมคะในรูป เอา ไม้ คล้องไว้ที่ด้านหลังนะคะเอาไม้คล้องไว้ที่ด้านหลังนะคะเพราะว่าจะดูไม่รุงรังนะคะ มีความสวยแล้วก็ไม้ไผ่ก็เดินนาดนวยก็คือเดินนาดไปมาแบบนี้แกว่งแขนไปมานะคะ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ดงพงพีก็คือมุ่งหน้า ไปในป่านะคะเพื่อที่จะไปหาของป่ากับนางลำหับนะคะ ต่อไปค่ะหน้าต่อไปลูกเปิดไปหน้าที่10ต่อเลยนะคะหน้าที่10นะคะ หน้าที่10ครั้นถึง นะคะครั้นถึงซึ่งที่มีบุปผา ดวงสุดา ปรีเปรมเกษมศรีคุณครูขออภัยด้วยนะคะมีสายเข้านะคะ กรีดเล็บเก็บพวงนะคะ เก็บพวงสุมาลี นารีขับเพลงวังเวงใจ นะคะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ เป็นส่วนหนึ่งของ ความ เป็นข้อความที่นางบุปผา บุปผาก็คือดอกไม้นะคะมาเห็นนางลำหับมาเห็นดอกไม้นะคะแล้วก็ มี นู่นนี่นั่นนะคะมีผีเสื้อเห็นไหมคะในรูปภาพมีผีเสื้อกำลังตอมดอกไม้อยู่นะคะก็รู้สึกยินดีนะคะรู้สึกดีใจมากนะคะแล้วก็มีความสดชื่นมากเลยที่ได้มาเห็นดอกไม้นะคะ ต่อไปค่ะยามเช้าอุระเราชื่นแช่มแจ่มใส สู้บุกป่ามาดมชมดอกไม้ข้าขอบใจมาลีที่เบิกบาน ล้วนอารีมิให้เรามาเก้อ เผยเผย เผยเผย ขออภัยนะคะเผยเพเยอกลีบประทินกลิ่นหอมหวาน สายหยุดดอกย้อยห้อยพวงยานกลิ่นซาบซ่านนาศาส นาสาดอกหน้าเชยมะลิวันพันกอพฤกษาดาดเหมือนผ้าลาดขาวละอหนอน้องเอ๋ยรส สคนขึ้นเป็นดงอย่าหลงเลยกำลังเผยกลีเกสร สลอนชู โน่นแน่อุ๊ยสารพีไม่มีใบเหมือนต้นไม้ทองตั้งอยู่ทั้งคู่แมลงล้อมตอมว่อนเสียงหวีวูไม่มีผู้ช่วยสอย น้อยใจเอ่ยนะคะนี่ก็คือเป็นการชื่นชมนะคะเมื่อยามเช้าที่นางลำหับนะคะไปชื่นชมดอกไม้พันธุ์ต่างๆนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ รู้สึก สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาทันทีเมื่อได้เห็น ดอกไม้ซึ่งเป็นของคู่กันกับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายของการชมป่านะคะมาลีดอกดังสีบานเย็นเห็นหรือไม่ผีเสื้อร่อนว่อนอยู่ดูวิไลงามกระไรหนอผีเสื้อช่างเหลืองามกินอะไรเกิดที่ไหนผีเสื้อเอ๋ยอย่าปิดเลยตอบต่อที่ข้อถามน้องจะได้ไปเกิดไปกินตามให้อารามเหมือนผีเสื้อเหลือสวยเอ่ยนะคะนี่ก็เป็นการเล่าถึงดอกไม้หรือว่ามาลีนั่นก็คือดอกไม้นะคะที่มีสีบานสะพรั่งนะคะมีสี ต่างๆสวยงามนะคะแล้วก็มีผีเสื้อกำลัง บินว่อนอยู่ดูสวยงามวิไลก็คือสวยงามนะคะมีความงามเหลือหลายจริงๆนะคะกินอะไรไปนะผีเสื้อนะคะนางลำหับถามว่าผีเสื้อเนี่ยกินอะไรไปนะทำไมถึงได้ สวยขนาดนี้แล้วก็ดอกไม้ก็มีความอร่ามเหลืองอร่ามนะคะโอ้โหนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการพรรณนาถึงธรรมชาตินะคะพรรณนาถึงดอกไม้นะคะในส่วนของ ตอนชมป่าของเรื่องเงาะป่านี่เองนะคะ ทีนี้นะคะตอนชมป่าก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสองหน้านะคะดังนั้นคุณครูขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วนะคะ17กว่านาทีแล้วนะคะเดี๋ยวให้ลูกๆทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ คาบนี้ถ้าลูกๆมีคำถามอะไรนะคะถามคุณครูได้นะคะถ้าคาบต่อไปถ้าลูกๆไม่มีคำถามก็สามารถ ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณครูขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตปิดห้องเรียนนะคะแล้วก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะในวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ